สวัสดีครับ วันนี้ผม จะแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ไป รับลูกชายที่โรงเรียนนะครับบ่อยๆ คืออย่างนี้ฮะ ผมว่าการไป รับลูกที่โรงเรียนเนี่ย มันเป็นการขับรถที่ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่า บนถนนเนี่ยมันไม่ได้มี แค่เฉพาะคนที่ ที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยขับรถคล่องแคล่วว่องไวขับรถเก่งอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่นะครับ การที่ไปรับลูกเนี่ยคือปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมี คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่านะครับขับมอไซค์ไปรับหลานที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ คือ มันต้องทำใจก่อนนะว่ามันไม่ได้เร็วเหมือนที่เราคิด <laughs> บางทีเขาก็ เลี้ยวไปเลยหรือว่าจอดไปเลยเราต้องระวังเพราะว่า คนแก่เขาจะขับรถ ไปข้างหน้าอย่างเดียว เขาจะไม่มองข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใครที่ไปรับลูกที่โรงเรียนนะก็จะเจอปัญหาเดียวกันนี่แหละนะครับก็ให้ ทำความเข้าใจไว้ก่อนเลยครับว่า นะ มันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละฮะเพราะว่าต้อง ใจเย็นๆแล้วก็ เอื้อเฟื้อต่อกันนะครับจะผิดจะถูกมันไม่ได้คุ้มหรอกครับถ้ามันจะชนอะไรกันมาเนาะเกี่ยวหรือว่าชนอะไรกันมานะครับใจเย็นๆแล้วกันผมก็ ตัวเนี้ยผมผมผมกลายเป็นเรื่องปกติไปละตอนแรกๆก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับเพราะว่าเราคิดว่าเราขี่มาดีอ่ะเราขี่มาโอเคละแล้วเราก็ให้สัญญาณครบทุกอย่างนะครับแต่สำหรับ คนแก่ที่เขาขี่เนี่ยเขาก็อาจจะลืมให้สัญญาณไปบ้างอาจจะลืมเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไม่ได้มีจุดหมายที่แน่นอนนะครับบางทีก็ ก็ต้องเป็นไปตามสภาพนะครับ ฉะนั้น ค่อยๆไปถึงที่หมายเหมือนกันนะครับแต่ แต่ถ้าให้ผมเอาเลือกเลือกเอานะระหว่าง รถมอเตอร์ไซค์กับกับรถ รถยนต์ไปเนี่ยรถ รถเก๋งรถปิกอัพอะไรเงี้ยไปเนี่ยผมเอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่านะครับเพราะถ้าเป็นรถรถรถยนต์นี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับยิ่งโอ้โห ติดติดคือติดติดเลยนะครับ นะโอเคครับฝากไว้ด้วยฮะสำหรับใครที่ มีทัศนคติที่ ใจร้อนนะครับก็ใจเย็นๆนะครับเขาก็เป็นปู่ย่าตายายนะครับเพื่อน ร่วมจังหวัดเราเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับ